ภารกิจกู้พอร์ตเทรด ห้า นาที สายซอยกับสคริปต์เทรด แปด เอ็กซ์ Super เจ ที พี ทำกำไรหลักหมื่นได้ง่ายๆ กับตลาด โอ ที ซี สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะ มาที่ตรงประเภทกราฟนะครับ เราเลือกเป็นกราฟแท่งเทียน แล้วตรงเวลาตรงนี้นะครับ เราจะทำการเทรด ห้า นาทีกัน เราก็จะมาเลือกกราฟ ห้า นาทีนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาที่ตัวชี้วัดนะครับ กดขึ้นมา สำหรับตัวสคริปต์เทรดนะ จะเป็นตัว แปด เอ็กซ์ Super เจ ที พี ตรงนี้นะครับ สำหรับสคริปต์เทรดตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับจากแอดมินนะครับ ใครที่ยังไม่มีสคริปต์เทรดนะครับ ก็ทักหากดลิงก์เข้ากลุ่มนะครับ ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็ขอสคริปต์เทรดตัว แปด เอ็กซ์ Super เจ ที พี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะให้เป็นลิงก์มานะครับ เพื่อนๆก็เอาโค้ดนะครับมาวางนะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ และวิธีการใช้งานนะครับ ก็มาที่ตัวชี้วัดเนาะ มาที่สคริปต์เทรดนะครับ เราก็มาเลือก แปด เอ็กซ์ Super เจ ที พี ตัวนี้นะครับ ก็กดขึ้นมาได้เลยสำหรับ setting ต่างๆเนี่ย เราก็ใช้ basic พื้นฐานได้นะครับ ก็กดสมัครใช้งานนะครับ มันก็จะได้ทั้งแนวรับแนวต้านเข้ามาในกราฟนะครับ แล้วก็จะมีตัวลูกศรนะครับ เข้ามาในกราฟให้เราด้วย ตัวลูกศรแบบนี้นะครับ เราจะเน้นซื้อในแท่งถัดไปนะครับ ถ้าขึ้นสีแดงสั่ง sell นะครับ เราก็จะ sell ในแท่งนี้นะครับ sell ลงมา ก็จะปิดเป็นสีแดงแบบนี้ก็แปลว่าชนะนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มีสัญญาณ buy เนาะตรงนี้ buy นะครับ ตรงนี้ก็เข้าออเดอร์ซื้อ buy ในแท่งถัดไป แท่งนี้ก็ปิดเป็นเขียว ก็ชนะไปสวยงาม อ่ะสำหรับตรงนี้เป็นสีแดง sell อีกครั้งนะครับ ก็ sell เห็นไหมครับ ก็จะเทรดกันง่ายๆตามนี้เลยนะครับ แต่การเทรดของเรานะครับ ผมเราจะไม่ได้เข้าแค่ออเดอร์เดียวนะครับสำหรับคลิป อี พี นี้ผมจะเน้นซอยไม้ให้ดูนะครับ ซอยไม้แก้พอร์ตยังไงนะครับ จากให้ติดลบกลับมาเป็นบวกเนาะ หรือจากที่มันติดลบเยอะๆเนี่ย เราสามารถทำให้มันติดลบน้อยๆลงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเทรดนะครับ กับที่ผมเทรดตลาด โอ ที ซี กับเทคนิคสคริปต์เทรดตัว แปด เอ็กซ์ Super ตัวนี้นะครับ พอร์ตเริ่มต้นของเรานะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท เราเริ่มต้นกันที่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายนะครับ ว่าเราเนี่ยจะทำกำไรขึ้นไปได้เท่าไหร่ครับ กับเทคนิคเทรดตัวนี้นะครับ กับสคริปต์เทรดเนาะ อ่าสำหรับตรงนี้เห็นไหมครับว่าตัวเนี้ยเห็นไหมเป็น time frame ห้า นาทีอ่าตรงนี้มีสัญญาณให้ buy นะครับแล้วก็เปิดแท่งใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรารอราคาย่อลงมานะครับเป็นสีแดงๆเราก็จะทำการรัวไม้เปิด buy ขึ้นมานะครับ เพราะว่าตรงนี้มีสัญญาณให้ buy เนาะเราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับแต่ก่อนที่จะเปิดเนี่ยเราจะเซตเวลา ห้า นาทีนะครับแล้วผมจะใส่ไม้ละ สองพันห้าร้อย เนาะแล้วผมจะซอยไม่เกินหมื่นนะครับสำหรับไม้แรกของเราอ่าเราเซตห้านาทีนะครับ กราฟเทลงมาอย่างนี้นะครับเราก็ทำการเริ่มเปิดออเดอร์นะครับตอนนี้เปิดมาไม้แรกนะครับแล้วก็เปิดไม้ที่สองตามมานะครับอ่ะกราฟยังไม่ขึ้นนะครับเราก็ซอยไม้เพิ่มนะครับอันนี้ผมก็ซอยมาทั้งหมดเนี่ยสี่ไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นกราฟห้านาทีนะครับยังมีเวลาตอนนี้เหลือกะเหลือเวลาอยู่ประมาณหนึ่งนาทีที่จะปิดแท่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับกับแท่งห้านาทีนี้เนาะ โอเคนะครับเราก็มารอลุ้นสัญญาณตรงนี้กันตรงเนี้ยเพื่อนๆจะสังเกตเนาะว่าสัญญาณตรงเนี้ยมีการหายไปนะครับสัญญาณหายไปเนาะไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเราแพ้ไม้นี้นะครับเราก็จะไปหาตรงที่มีสัญญาณในการที่จะเข้าทบไม้ใหม่นะครับแต่เราก็มารอดูกันนะครับเพราะว่าแท่งเทียนก่อนหน้านะครับมันก็อยู่แถวโซนแนวรับนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยถ้าฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีขีดสีเขียวๆอยู่นะครับขีดแถวๆประมาณเนี้ยนะครับก็คือจะเป็นโซนแนวรับเก่าๆนั่นเองนะครับที่กราฟเนี่ยจะมีโอกาสที่จะดีดขึ้นมาได้นะครับผมก็มีการเข้าแถวๆแนวไม้สองที่ทบขึ้นมาอีกสองไม้นะครับก็มีการเข้าแถวแนวโซนข้างล่างเป็นตัวแนวรับนะครับตอนนี้กราฟก็กำลังดีดขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้บวกทุกไม้เลยนะครับจากสี่ไม้ที่ผมเข้าไปนะไม้ละ สองพันห้าร้อย อัดไปสี่ก็ใช้งบอยู่ หมื่น นะครับก็พอร์ตผมมีหลักแสนนะเทรด หมื่น เนี่ยก็คือก็จะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอดีนะครับสำหรับเซตนี้นะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับเหลืออีกประมาณสามสิบวิสุดท้ายนะครับก็รอให้กราฟเนี่ยปิดจบสวยๆนะครับสำหรับ time frame ห้านาที โอเคครับเหลือห้าวิสุดท้ายนะครับสาม สอง หนึ่งนะครับก็ปิดชนะไปเรียบร้อยนะครับสำหรับออเดอร์แรกของเรานะครับคู่ จี ยู นะครับโอ้โหมีสัญญาณต่อนะครับมีสัญญาณต่อ จี ยู ต่อนะครับห้านาทีเนาะเห็นไหมครับมีสัญญาณเราให้เรา buy เพิ่มนะครับ buy เพิ่ม เดี๋ยวเราเซตกราฟห้านาทีแล้วกาย่อลงมาอย่างนี้นะครับเราก็จะเข้าเทรดซื้อขึ้นกันต่อนะครับ ก็เริ่มเข้าไม้แรกมาแล้วนะครับผมเปิดมา สองพันห้าร้อย อ่ะย่อลงมาอีกนะครับเดี๋ยวจะทำการเข้าซื้อเพิ่มนะครับตอนนี้ก็อัดมาสองไม้แล้วนะครับตอนนี้ทุนอยู่ ห้าพัน นะครับอ่าราคาจะย่ออีกไหมนะครับถ้าย่อลงมาอีกนะครับเดี๋ยวเราจะทำการซอยเพิ่มนะครับแต่ถ้าไม่ย่อเราก็ไม่ซอยเพิ่มนะครับ โอเคครับ ก็ สามสิบ วินาทีสุดท้ายนะครับ เราคงไม่ได้ซอยไม้เพิ่มกันแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาปิดจ็อบ เราไม่สามารถซอยไม้เพิ่มขึ้นได้แล้วนะครับ ถ้า สามสิบ วินาทีสุดท้ายนี้นะครับ เราก็ชิวๆนะครับ สำหรับการเข้าเทรด อันนี้เราแค่ซอยไปสองไม้นะครับ ก็วินได้กำไรก็จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบ นะครับ สำหรับไม้นี้ก็ชิวๆนะครับ ย่อลงมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาวินสวยงามนะครับ ข่าวดีนะครับ สำหรับใครที่โดนลดเปอร์เซ็นต์เทรดทำกำไรอยู่ หรือถอนเงินเข้าช้า สามถึงห้า วันแล้วเงินยังไม่เข้า สำหรับใครที่สมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ เข้ามาในห้องเทคนิคลับเนาะ จะมีแอดมินเนี่ยคอยตามให้นะครับ ใครอยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะครับ ก็แอดไลน์นี้มาได้เลยนะครับ บอกอยากเข้าห้องเทคนิคลับ เจ ที พี นะครับ เดี๋ยวแอดมินพาเพื่อนๆเข้าห้องเทคนิคลับของผมนะครับ สำหรับไม้ที่สองของเรานะครับผมตอนนี้พอร์ตก็สองไม้ในบวกก็มาก็ หมื่นสองพัน แล้วนะครับผมสำหรับคู่ถัดมานะครับ ก็จะเป็นคู่นี้นะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับ มีสัญญาณซื้อขึ้นนะครับ เดี๋ยวกราฟเทลงมานะครับ จะทำการซอยไม้เข้าออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับ ตรงนี้มันอยู่ใกล้กับแนวต้านผมก็เลยรอย่อนะ อ่ะ มาเปิดมาสองไม้นะครับ ย่อลงมาดีกว่าราคาเปิดนี่ก็เทลงมาประมาณนึงเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเทลงมาอีกนะครับ เดี๋ยวเราซอยไม้นะครับ แล้วก็เห็นไหม มันจะมีเส้นสีเขียวอยู่ข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นตัวแนวรับเนี่ย ผมสามารถซอยได้ยันข้างล่างเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูกราฟนะครับ กราฟจะขึ้นไปเลยไหม ตอนนี้เปิดมาแค่สองไม้อยู่นะครับ สองไม้อยู่นะ เปิดมาไม้ละ สองพันห้าร้อย นะครับ เปิดตอนนี้ทุนอยู่ ห้าพัน นะครับ อ่า ยังไง โอ้โห มีกราฟเทแรงนะครับ กราฟเทแรง อ่า เทลงมา เทลงมาอีกมา สักครึ่งแท่งอีกมา อ่ะ มาเริ่มนะครับ ปฏิบัติการอีกสองไม้นะครับ ตอนนี้ใช้งบอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับ ผมก็เป็นการทบนะครับ ผมทบไม้แรกของเรานะ แต่ผมเนี่ยคาดการเอาไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าราคาเนี่ยตรงนี้มันขึ้นไปเนี่ย ก็จะปิดขึ้นไปสวยงามมากดีดขึ้นมาอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ อ่า แต่ยังไม่จบนะ ยังเหลืออีกสองนาทีนะครับ เรามารอลุ้นกันอีกสองนาทีนะ โอ้โห เทแรงนะครับ ผมขอเปิดไม้เพิ่มอีกหนึ่งไม้นะครับ ตอนนี้ใช้งบอยู่ที่ หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผม ก็มาแถวถัวเฉลี่ยราคากันเนาะ ถ้ามันขึ้นไปปิดตรงกลางเนี่ยนะครับ ขึ้นไปสูงกว่าไอ้สองไม้ข้างบนตรงนี้หน่อยนะครับ มันก็จะบวกกำไรนะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยไม้เยอะกว่าข้างบนนะครับ อ่า โอ้ย กราฟแท่งนี้น่าจะเทแรงนะครับ แต่ยังมีแนวรับอยู่ที่โซนข้างล่างนะครับ แนวสีเขียวข้างล่างเนาะ ปลายไส้ตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวถ้าลงมาอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะซอยไม้เนาะ เพราะว่าเทรดห้านาทีเนี่ยกราฟมันค่อนข้างที่จะนานเนาะ ผมก็เลย อ่า ปกติผมเทรดหนึ่งนาทีผมก็จะทบไม้รัวๆอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้เทรดห้านาทีนะครับ ก็เลยมาซอยไม้รัวๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเทีเนี้ยจะใกล้ใกล้เข้าแนวรับของผมแล้ว เดี๋ยวผมจะซอยไม้เพิ่มนะครับ อ่า ลงมาอีกนิดนึง อีกนิดนึงนะครับ มาประมาณนี้นะครับ ก็จะซอยไม้เพิ่ม ซอยเพิ่มมาอีกสามไม้นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งบอยู่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับสำหรับเซตเทรดนี้นะครับ โอเคก็มาวัดกันที่แนวตรงนี้นะครับ ผมมองว่าไม่น่าหลุดแนวตรงนี้นะครับ กับอีกสามไม้ที่ผมซอยเพิ่มข้างล่างตรงนี้มานะครับ เห็นไหมครับผมถัวเฉลี่ยราคาเนี่ยนะครับ จากที่ผมเนี่ยจะขาดทุนเป็นหมื่นนะครับ ตอนนี้ผมถ้ามันปิดอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะขาดทุนอยู่แค่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ มันก็ไม่ได้เสียหายเยอะนะครับสำหรับการเทรดซอยไม้ตรงนี้ที่เข้ามา ยิ่งถ้ามันขึ้นไปปิดข้างบนอีกเนี่ย เราก็จะได้กำไรเนี่ย เห็นไหมกำไรกำไรมันเนี่ยมันโชว์อยู่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้ามันปิดอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้กำไร แต่ถ้ามันลงมาปิดข้างล่างนะครับ เราก็จะขาดทุนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม้ข้างล่างของเราเนี่ยได้กันปลายไส้เลยนะครับ กับไม้ที่ทบลงมา อ่ะ มารอลุ้นกันอีกสิบวิสุดท้ายนะครับ เก้า แปด เจ็ด หก นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ โอ้โห ค่อนข้างปิ่มนะครับ ก็อ่ะเสียนิดหน่อยนะครับ ลบแค่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เห็นไหม ไม้ก่อนหน้าของเราเนี่ยบวกมาตั้ง สี่พัน นะครับ ก็ cover กับกำไรเราก็ไม่ขาดทุนในไม้นี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาเทรดกันต่อนะครับ ผมอันนี้ก็เทรดมาสามออเดอร์แพ้ไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดกันต่อนะครับ โอเคครับ เรามาจัด เอ่อ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี กันต่อนะครับ ก็เป็นคู่ต่อจากที่เราแพ้ไปนะ เราจะมาล้างแค้นคู่นี้กันนะครับ เห็นไหม มีสัญญาณซื้อขึ้นนะครับ เป็นสัญญาณสีเขียวสัญญาณ buy นะครับ เราก็ทำการเปิดไม้แรกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เราได้ไม้แรกน้อยไปนะ เดี๋ยวรอราคาย่อมาอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะซอยไม้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผม เพื่อที่จะเอากำไรกลับคืนมาหน่อยนะครับ อ่า ย่อลงมานะครับ เราก็จะทำการซอยไม้เพิ่มนะครับ ซอยไม้เพิ่ม อ่ะ ย่อลงมาอีกนิดนึง เปิดซอยไม้ไปนะครับ ตอนนี้ซอยมาสองไม้นะครับ เราจะซอยไปสักสี่ไม้นะครับ ให้มันครบหมื่นนะครับ รอราคาย่อมาอีกสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะซอยเพิ่มนะครับ มันจะได้เก็บวินสวยๆหน่อย ไม้นี้ อ่ะ ย่อลงมานะครับ ย่อลงมา อีกสองนาทีนะครับ กราฟยังมีเวลาให้วิ่ง อ่ะ กราฟย่อลงมาอีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวย่อขอราคาดีๆหน่อย อ่ะ เปิดออเดอร์นะครับ ไม้สามแล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งไม้นะครับ ขอเล็งราคาก่อน ย่ออีกไหมเนี่ย กราฟค่อนข้างดีดไปดีดมาดีดไปดีดมานะครับ เหมือนกำลังจะบินแล้วนะครับ รถกำลังจะสตาร์ทขึ้นนะครับ แบบนี้ลงก็ไม่ได้นะครับ ก็แสดงว่าต้องขึ้นแล้วนะครับ ดีดดีดอย่างนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลงมาอีกไม้หนึ่งทำการซอยไม้เพิ่มนะครับ โอเค ครบสี่ไม้เรียบร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นนะครับ ดีดขึ้นได้แล้วลูก ดีดได้แล้วตอนนี้นะครับ โอเคครับ ก็เหลือไม่ถึง สามสิบ วิสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้กราฟก็พุ่งขึ้นมาสวยงามนะครับ จากสี่ไม้ที่เราได้เข้ามา ถ้าไม้นี้ชนะนะครับ ก็จะมาบวกอยู่ที่ แปดพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ สิบ วิสุดท้ายนะครับ เหลือ แปด เจ็ด นะครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็ปิดชนะไปทั้งหมด สี่ ไม้นะครับ ตรงนี้ที่เราซอยเข้ามานะครับ พอร์ตเราก็กลับมาบวกสวยงามนะครับผม อันนี้ก็เทรดมาทั้งหมด สี่ ออเดอร์นะครับ แพ้ไป หนึ่ง ชนะมา สาม นะครับผม โอเค คู่ อี จี นะครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าสัญญาณก่อนหน้าเนี่ยมีสัญญาณให้ buy ซื้อขึ้นนะอันนี้ก็เราก็จะเทรด ห้า นาทีซื้อขึ้นกัน ตอนนี้ก็เปิดมา สอง ออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถ้าราคาย่อมาอีกนะครับ เราจะซอยเพิ่มอีก สอง ออเดอร์นะครับ ก็จะครบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับผม เดี๋ยวย่อมาอีกไหม โอ้โห กราฟยังคงย่อมานะครับ อ่า ย่อมาแถวโซนแนวรับอยู่นะครับ ก็เข้ามา โอ้โห ทะลุลงมาแล้วนะครับก็เปิดมานะครับ ถ้าผมมองดูฝั่งซ้ายตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่าโซนตรงนี้นะครับ แท่งนี้ค่อนข้างที่จะวิ่งแรงนะครับ ผมจะไม่ซอยเพิ่มที่ตรงนี้แล้ว แต่ผมจะรอแท่งนี้นะครับ ให้มันรอดูผลแท่งนี้นะครับ ถ้าแท่งนี้ปิดจบไปนะครับ ผมก็ยังไม่ซอยเพิ่มแล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์แท่งถัดไปนะครับ เพื่อที่จะเปิดออเดอร์แก้ไม้มา อันนี้ก็มารอเวลาอีกประมาณ สาม นาทีนะครับ มารอลุ้นผลกันนะครับ ให้ สี่ ไม้ที่เราเข้ามานี้นะครับ มัน win สวยงามนะครับ มารอลุ้นกันอีก สาม นาที โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือ สามสิบ วิสุดท้ายนะครับ กราฟก็ค่อนข้างปริ่มจากไม้สุดท้ายของเราอยู่นะครับ ณ ตอนนี้นะ ก็มารอลุ้นนะครับ ผมจะตอนนี้ไม่มีโอกาสได้ทบไม้ขึ้นในแท่งนี้แล้วนะครับ เราเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นการทบไม้ในแท่งถัดไปนะครับ เพราะว่าสังเกตจากแท่งเทียนช่วงท้ายๆเนี่ยมีแรงดีดกลับหางค่อนข้างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวผมมองว่าแท่งถัดไปเนี่ยนะครับ ก็สามารถเอ่อเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นได้นะครับอ่ะเห็นไหมครับว่าอ่ะตอนนี้นะครับคู่ อี จี นะก็แท่งมีสัญญาณให้ buy นะครับ สัญญาณให้ buy ก็จะเป็นการทบไม้นะครับสำหรับคู่ อี จี ของไม้ที่เราแพ้ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการรอราคาย่อลงมานะครับ เราก็จะทำการทบไม้นะ ก็ปรับเวลาเทรด ห้า นาทีนะครับอ่ะเปิดออเดอร์แรกมาแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอราคาย่อลงมาเปิดออเดอร์สองต่อนะครับ ตอนนี้ก็เปิดมาสองไม้นะครับอ่ะอัดมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้อัดอยู่ที่สามไม้ เจ็ดพันห้าร้อย เหลืออีกหนึ่งไม้นะครับ ก็จะครบหมื่นหนึ่งเนาะอ่ะเราเทลงมาอยู่นะครับ โอเค ครบหมื่นนะครับ แต่ตรงนี้เป็นไม้ถัวนะครับ จะขอออกไม้เพิ่มนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะอัดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสอง พันห้าร้อย นะครับ ถ้ากราฟตรงนี้ขึ้นกลับมาบวกเนี่ยนะครับ เราจะได้กำไร อืม ขอใส่มาสักให้มันเป็น หมื่นห้าพัน เนาะ ถ้า หมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับ กราฟขึ้นมาบวกเนี่ย มันจะ cover กับ เห็นไหม เห็นไหม มันดีดขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะ cover กับเงินที่เราเสียไปนะครับ เราเสียไปหมื่นหนึ่งเนี่ย ถ้าเราชนะในไม้นี้นะครับ เราจะได้กำไรมาที่ หมื่นสองพัน นะครับ เพราะฉะนั้นหักลบกันแล้วเนี่ย เรายังเหลือกำไรอีก สองพัน นะครับ ตรงนี้ก็ อ่ะ มารอลุ้นผลกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ สามสิบ วิสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็เป็นจังหวะนี้เราก็ไม่สามารถเปิดออเดอร์เพิ่มได้แล้วนะครับ เราก็แค่มารอดูผลลัพธ์กัน ตอนนี้กราฟก็ค่อนข้างสูงนะครับ จากที่เราซื้อข้างล่างมาเนาะ โอเคนะครับ ก็รอลุ้นกันอีก สิบ กว่าวินาทีนี้นะครับ เทรด ห้า นาทีนี่รอนานมากนะ ปกติผมซิ่ง หนึ่ง นาทีนี่จบไปหลายออเดอร์แล้วนะครับ น่าจะปิด job ได้แล้วนะ อ่า โอเค เหลือประมาณ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ โอเค เราก็เรียบร้อยนะ ก็หักลบกับออเดอร์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาบวกกำไรนะครับผม อันนี้เราเทรดกันมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ออเดอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะเทรดกันอีก หนึ่ง ออเดอร์นะครับ อีก หนึ่ง ออเดอร์ แล้วก็จะเป็นสัก เจ็ด ออเดอร์นะครับ เราจะได้ปิด job กันไปเนาะ สำหรับการเทรดใน โอ ที ซี นะครับ เราก็จะไม่เน้นเทรดเยอะเนาะ โอเค มาเจอออเดอร์สุดท้ายนะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับ อ่า ตรงนี้มีสัญญาณ buy เนาะ เราก็ทำการเปิดมาแล้ว สอง ออเดอร์นะครับ กับทุน ห้าพัน บาท เปิดมาที่ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้นะครับ สังเกตอะไรไหม ผมรีบกดไปหน่อยครับทุกคน ตรงนี้ผม อ่า สงสัยเซ็งรอ ห้า นาทีมานานหลายออเดอร์นะ ตรงนี้เปิดกราฟ ห้า นาทีจัดเทรด หนึ่ง นาทีไปเลยจ้า <laughs> มาครับ ก็ตอนนี้ก็กดเวลา หนึ่ง นาทีมาเนาะ ก็ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะ ถ้าผมแพ้ไม้นี้เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเซตเวลาเทรดเป็น ห้า นาทีก็จะทบ ทบไปนะ กับทุน ห้าพัน เนี่ย เดี๋ยวผมมองว่าเดี๋ยวอัดข้างล่างถัวมานะครับ เดี๋ยวก็จะตีกลับขึ้นมาได้ก็ สามสิบ วิสุดท้ายนะครับ ก็มารอลุ้นนะ จะกลับมาได้ไหม มันราคาค่อนข้างปิ่มนะครับ นะ ตรงนี้นะครับ สำหรับคู่ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ ชื่นใจขึ้นมาแล้วนะครับ จะได้จบไวๆเนี่ยไหม ออเดอร์สุดท้ายของเรานะครับ ออเดอร์ส่งท้ายนะ โอเคนะครับ สิบ กว่าวิแล้ว ชื่นใจแล้วนะครับ ค้างตรงนี้เอาไว้นะ ตอนนี้เหลือ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ โอเค ปิดจ็อบได้สักทีนะครับ ก็ไม้นี้บวกมาอยู่ที่ สี่พันสองร้ อยหกสิบ บาทนะครับ ก็เทรดไปทั้งหมดเนี่ย เจ็ด ออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ปิด job กันมาสวยงามนะครับ มีการเทรดแพ้ไปทั้งหมด สอง ไม้นะครับ แล้วก็ชนะมา ห้า ไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันนะครับ ตอนนี้พอร์ตของเราเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ แสนสามหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสี่ บาทแล้วนะครับ อ่ะ ช่วงแรกที่เราเข้าเทรดกันเรามาสรุปผลกันนะ ตอนแรกที่เราเปิดมาเนี่ยพอร์ตเรามีแค่แสนเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ก็ตอนนี้พอร์ตตีขึ้นมาเป็นแสนสามหมื่นเนาะ ก็ตอนนี้หักลบกันเนี่ยก็จะได้กำไรอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ กับการเทรดทั้งหมด เจ็ด ออเดอร์นะครับ ชนะ ห้า แพ้ สอง สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคเนี่ยก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับ ที่จะเอาชนะตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับ เพราะว่าในกลุ่มเนี่ยมีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่เป็นนักเทรดเก่งๆนะครับผมก็รวมตัวกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มเราสอนเทรดฟรีนะครับ ก็เข้ามาเรียนรู้กันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กดติดตามเอาไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ